สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับบิ๊กสระแก้วนะครับวันนี้ไม่ได้อยู่สระแก้วตอนนี้อยู่ที่ชลบุรีนะครับอยู่ที่เม้งการยางนะครับมาขอสปอนเซอร์ล้อพี่เหม่งกับยาง พี่หนุ่มอีกแล้วพี่เม้งอีกแล้วพี่หนุ่มนะฮะนี่อันนี้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นรถที่จะเอาไปให้น้องปอนนะไปช่วยภารกิจต่างๆช่วยคนนะครับแล้วก็พี่หนุ่มจะสนับสนุน
โหดไหมพี่อย่างเงี้ย
เอ้ย
ผมว่าน่าดีโหดเลยดำดำดุดุไม่ต้องรักษา
ชอบเลย ใช่ อ่า
โหดพี่
ล้อพร้อมยางนะ
เอ็ม เค เอ็ม เค เอ็ม เคเอ็ม
เอ็ม เค
เค เอ็ม เค เอ็ม เค
เอ็ม เค ย่อมาจากอะไรครับ
เม้งการยาง <laughs>
อ่าเบงกายางเอ้ยมึงคิดไม่ดีเนี่ยมึงคิดไม่ดี
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่นะ เอ็ม เค แล้วคิดไม่ดี
มึงคิดไม่ดี
เออ
อ่าก็เป็นตัวนี้
ครับ
แล้วยางเป็นตัวไหนดีพี่
ยางโตโยไม่ไม่คันนี้เดี๋ยวเอาไปยกอีกไหม
โตโย ฮะ
เอาไปยกอีกหรือเปล่า
ยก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 ประมาณ
อันนี้คือยังไม่ยกใช่ไหม
ยังไม่ยกยกอีก
แล้วใส่ไปแล้วมันจะเลี้ยวติดไหมอ่ะยังไม่ยกอ่ะ
ก็ติดก็ช่างแม่งก่อนขับไปกรุงเทพแป๊บเดียว
อ่าขับดูได้ก่อนโอเค
อ๋อมันมันจะติดติดนิดหน่อยช่างมัน
เดี๋ยว ไปกิ้งยางมาหลังๆหนึ่งเส้นโตโย อาร์ ที
อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อย นะ
อ่า
เอาเอางี้ก่อนชุดเนี่ยพร้อมยางถ้าเกิดขายหน้าร้านจริงๆเท่าไหร่
ยางเส้นหนึ่งอยู่ประมาณหกพัน ห้าพันห้าหกพัน
ผมที่ให้ยางอย่างดีเลย
ครับโตโยโตโยไทย
มียี่ห้อ เอาจริงถ้าเกิดเป็นยางปกติที่พี่ให้แบบเฉยๆก็ไม่ถึงหมื่นก็ได้แล้ว
ญี่ปุ่น
ใช่ไหมแต่อันนี้จัดของดีให้เลย
ครับ พี่ก็พี่ยังให้รถพี่ปอนคันตั้งเท่าไหร่ผมก็จัดล้อจัดยางนี่ล้อ เอ็ม เค ก็หมื่นกว่า
หมื่นกว่าชุดหนึ่ง
ใช่ครับ ชุดหนึ่งเฉพาะล้อ
เบ็ดเสร็จล้อยางก็ประมาณสี่หมื่น
สามสามหมื่นกว่าบาทสี่หมื่น
สามหมื่นกว่าบาทสี่หมื่น
สามหมื่นกว่าบาท
อ่าก็
นี่ครับผมให้ยางญี่ปุ่น
โอ้ยางญี่ปุ่นนี่เลย
โตโยไทย
สุดยอด
จบ
เอามาดูเลย
จบจบเป็นไง
เอ้ยยางญี่ปุ่นนะ
Made in Japan โตโยโตโยโตโย
แท้แน่นอนนี่ คนเล่นรู้กันแน่นอนยางดี
คนเล่นรู้แน่นอนโหดโหด
อ่า โหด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 
เอาไว้ลุย
อ่าโอเค
ลุยได้สะเทือนอะไรนะสะเทือนน้ำสะเทือนบก
อันไหนพี่โม้ล้อพี่นิดนิดนึงอะ
ไม่รู้จะโม้อะไรอ่ะ
อ่ะ
พี่บิ๊ก โม้ไงอ่ะ
เอายังไงดี
เอางี้ไหม
เอายังไง
ถ้าพี่ตีล้อผมแตก
เออ
ผมยอมเลย
เหรอ
ผม พี่เอาอะไรผมให้หมดเลย
จริงป่ะ
เออ
มีมีล้อให้ตีนะ
มี
มีตัวอย่างใช่ป่ะ
มี
อ่ะเดี๋ยวผมขอคลิปหนึ่งตีล้อพี่นะ
ได้
ถ้าตีแตกผมขอแสนนึงได้ป่ะ
ได้
แต่ถ้าเกิดตีไม่แตกผมไม่เสียนะ
พี่พี่พี่ให้ผมแสนหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
เอาเอาเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองตีล้อพี่ก็ดู
เออ เออโอ้ยโตโตโต
อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวพี่หนุ่มใส่ให้ก่อนชุดหนึ่งระวังตกนะอ่ะโอเค
มา แต่แข็งแน่นอน
แข็งแน่นอน
รับประกันครับ เอ็ม เค คือล้อที่พูดง่ายเลยทำมาสำหรับเอ่อ เทคโนโลยีใหม่
อ่า
ทั้งเบาทั้งแข็ง
ทั้งเบาทั้งแข็ง
ใช่ครับ
อ่ารอติดตามชมนะครับรถคันนี้ออกมาจะหล่อขนาดไหนฝาก เม้งการยางด้วยพี่หนุ่มด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ข้างล่างนะครับใครอยากจะซื้ออยากจะ turn ล้อแม็ก
ครับ
มาได้เลยที่เม้งการยางนะครับ
มาได้เลย มาได้เลย
turn ราคาสูงแม็กราคาดี
แน่นอน
อ่าโอเค
การันตี
ฝากไว้ด้วยครับ
ของ ของแท้
สวัสดีครับ